สวัสดีครับทุกคน สวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้านะครับ จะบอกว่าคลิปนี้นะครับกลับมาทำนางงามเหมือนเดิมแล้วจ้า ทุกคนคลิปนี้จะเป็นคลิปการถ่าย portrait ต่างๆ แบบรีบๆร้อนๆเลยบอกว่าเป็นการที่แบบรู้ว่าจะประกวดเมื่อวานนี้คือถ่ายวันนี้คืออาจจะไม่ได้พอมากแต่ทุกอย่างรีบและพยายามทำให้มันได้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะส่งนางงามเป็นใคร เวทีอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราส่งเวทีอะไรเอ่ยแล้วคนนี้เป็นคนลงประกวดนะครับพี่น้ำนะครับไทยแลนด์อันนี้เรามาถ่ายที่ออฟฟิศนะครับ แล้วก็พี่เอฟเป็นคนทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ถ้าพักเอฟจะประกวดเองแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปส่องกันว่าวันนี้เราจะส่งใครเดี๋ยวให้ดูแวบๆ จะบอกว่านางงามคนนี้เป็นนางงามตัวเอกนางงามตัวเต็งนางงามเบอร์ต้นๆเต็งๆของบ้านเราเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เขาจะเป็นใคร และนี่นะครับคือนางงามของเราจ้า ปีนี้เราส่งน้องกะทินะครับ ส่งเว
ไปเองเถอะไม่ต้องส่งหรอก
ทีอะไรอ่ะเอ็มบอกไป
เราไปส่งแต่จะซื้อกับข้าวเอง
ถ้ามงนะคะเดี๋ยวพี่เอ็มจะบวชแก้บน
อุ้ย
ใช่ปะ
อันนี้ตอนนี้เราส่งน้องกะทิในเวทีมิส
ทิฟฟานี่
ทิฟฟานี่คร
พูดได้เต็มัปากพูดได้เต็มปากเขา
บ <laughs> แน่ใจนะ
แค่จะลงอ่ะ
แน่ใจ
มั่นใจ
มั่นใจอยู่แล้ว
วันนี้พี่ปอนแต่งหน้านะครับไอ้น้องอะไรทำผมครับวันนี้
คุณนิ่มครับ
พี่ปอนลงมือเองจ้า
บอกว่าหน้าคู่ใจพี่ปิงลี่นะ
เอ้ย จริงๆจะส่งปิงแต่ว่าเกรงใจมึงต้องมึงก่อนไง บอกแล้วว่านางงามในบ้านจะส่งได้แค่คนละ2 ครั้ง
ไม่แล้วทุกคนในที่ทุกคนที่นั่งดูอยู่เนี่ยจะได้เห็นก็ต่อเมื่ออีกนาทีเข้า30นะ
<laughs>
แล้วก็ไม่ต้องผิดหวังว่าอ๋อนางงามที่เมาเขาจะส่งทิฟฟานี่ทุกคนไม่ใช่นะ อีปิงก็ไม่ได้ลงนะอีปล่อยก็ไม่ได้ลงนะ
อ่ะ เอ็มปากกาพี่ปล่อยก็มาวันนี้พี่ปล่อยได้พี่ปล่อยก็จะลงแต่ว่าเอ็มไม่อนุญาตอ่ะเอ็มบอกก่อนว่าพูดถึง
คนดูก็ไม่อนุญาตค่ะ
<laughs> เรื่องนั้นหน่อยที่ใครจะมาเป็นนางงามในบ้านอะต้องทำอะไรก่อน
คนที่จะมาเป็นนางงามในบ้านนะคะคือตอนนี้มันเป็นอย่างนี้มีคนทักเข้ามาแบบพี่เอ็มส่งหนูที่ฟ้าหน่อยส่งหนูมิสแกนหน่อยส่งไม่ใช่บ้านเขามีความสามารถนะเขาก็คงอาจจะอยากลงที่บริบทมันอาจจะตรงกับเรานางงามหรืออยากจะบอกว่าใครจะลงอะไรก็แล้วแต่ต้องมาลงมิสขี้เมาก่อนไม่ได้หาความเก่งมาหาความที่มึงอยู่กับกูแล้วมึงจะรวยไหมมึงอยู่ได้ไหมไม่ใช่จะแบบล่าสุดมีคนทักมาลูกครึ่งด้วยมึงจะให้กูส่งก็ไม่ได้เอา
จอยกันได้ไหม พอไม่มาประกวด
แสดงว่ามึงไม่ได้เห็นความสำคัญตอนประกวดที่มามึงเห็นเวทีกูเป็นแบบ
ทางผ่าน
แต่ก็ใช่แหละแต่ว่าก็
เหมือนอีกอาทิก็ทางผ่านเหมือนกัน
แต่มีหลายคนที่ทักข้อความมาหาพี่เอ็มใช่ไหมว่าอยากลงเช่นแบบ
เออทักมาเฮียวันนี้
นักร้องที่มีซิงเกิลแล้วอะไร
มึงน้องคนนั้นก็ทักมาอะไรนะนมตามะลิอ่ะ
ใคร
พี่แม่มึงใหญ่
หรอ
ทักมาเหมือนกัน
สรุปปีนี้น้องคนนี้แหละลง
เออ
ลงปะเมบีนะ อีกะทิจะไม่ชื่อกะทิยาเพราะกะทิยาซ้ำแล้วจะเป็นปีนี้จะวางลุคให้มันดูเป็นแบบอินเตอร์หน่อยเป็นสไตล์ญี่ปุ่น
อ่า เออ
เพราะน้องชอบในญี่ปุ่น
เออทำอะไร
ที่นาวาลิโต
เออเฮียว่ะ เดี๋ยวมาดูตอนก่อนพี่กะทิเสร็จนะครับไม่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปกันนะจ๊ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ้าวเสร็จแล้วโอเคสวยเลยหน้านี้แหละ
ชอบแนวญี่ปุ่น
อันนี้รูปแรกนะครับ
ถ่ายรูปหน้า 45 องศา
แล้วสวยมาก
รวบผมเลยนะถูก
สวยสุดๆไม่น่าเชื่อ
เนี่ยเราเรียวที่สุดเรา
เออ
มันนักเรียนม.ปลาย
เออน่ารักมาก
เป็นรูปติดบัตร
นี่ก็ถ่ายรูปนะ
กะทิติดอันนี้ไหมเขาไม่ได้ห้ามใช่ปะ เอ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยเซ็กซี่มากไอ้น้ำเนี่ยแข่งนะอย่านะอันนี้
เราต้องไหนใคร
นางงามในบ้านนะอันนี้ก็จะเป็นรูปแรกนะครับเป็นหน้าสดนะครับทัดหูนะครับตามโจทย์
ว้าว
หลับตาทีนึงหลับตาทีนึงเราให้เริ่มหนึ่งสอง
สองสาม
สดใส
สดใส
อุ้ยอันนี้ดูเด็กกว่าที่เคยเหมือน12
แขนมือได้ไหมมือแบบมาแบบ
เอาแล้วต่อไปเป็นลุคที่สองนะครับ
จริงๆเหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไร
ปูไปยาแคทริน่าเก
โอ้โห โอ้โห
นิกาลีน
โอ้โห เอ้ยสวย
เออเหมือนพี่สาว
เอาแล้ว 10 ลัง
เมื่อกี้มันไม่แต่งหน้าไง
10ลางๆแล้วเมื่อกี้เนี้ยบอกเลยตอนนี้10ลางๆแล้ว
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจริงๆการประกวดครั้งนี้เราเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจ
เออ เออ
การเข้า30คือผลพลอยได้แต่ว่าเราหวัง10
หวังห้า
หวัง5เอาหวัง5แล้วก็
เอาจริงๆเราต้องมองข้ามเรื่องรูปร่างหน้าตาแล้วทุกอย่างกระเทยทุกคนสามารถประกวดทิฟฟานี่ได้อยู่แค่ว่าทัศนคติข้างใน
สวยแบบครบมิติหลายรูปแบบ
เพราะว่ากระเทยก็มีหลายรูปแบบจะพูดเก่งพูดไม่เก่งชอบเที่ยวไม่ชอบเที่ยวมันแล้วแตกต่างกัน
แล้วก็ไม่อยากให้คนมองว่าแบบอุ๊ยอีนี่ได้ยังไงไม่เห็นเหมือนผู้หญิงเลยอะไรเงี้ยคือเราประกวดมี
อันนี้ประกวดเวทีกระเท
ประกวดกระเท
ย
ย
เวทีกระเทยเนอะ
นี่มันมีอยู่ปีนึงหนูชอบมากพี่นัทใช่ไหมพี่ปอนที่เขาเป็น นักบัลเล่ต์อะแล้วเขาเข้าไปหนูชอบมากหนูชอบเขามากนี่แหละปีนี้ก็เป็นกะทิสวยนะไหนดูกล้องดูในกล้อง
ที่เสีย แล้วมันสวยนะดูดิดูในกล้องดิ
อุ้ยสวยจริง
ไม่พูดอะไรเลยเหรอคะ
มันกำลังเชิดอยู่อีดอก
ยอมรับ มาในคอนเซ็ปต์แบบโลกใหม่
เนี่ย The Future เลยนี่ วันนี้คุณเขานะครับทำกับข้าวอันนี้คือ
มันสุกยาก
อันนี้เอ็มก็ทำเองเหรอ
ใช่
ทำเองเหรอซื้อแล้วมาปรุงเหรอ
ใช่ ไม่ได้ซื้อเจียว
โอ้โหเก่งไป โอ้โหดูนี่มันคุณเขานะครับทำเขาเรียกหมี่ไก่ฉีกเหรอ
ใช่
นี่
ไปซื้อมาครบ
ว่าหายไปไหนเป็นวันเลยวะ โอ้โหมีบุญกุศลมากครับวันนี้เราได้กินเส้นหมี่ไก่ฉีกของคุณเขานะครับ
ต้มไก่มันยากกว่า
กินแล้วเหรอ
จอยสุด
ใครทำ
เอาน้องน้ำไป วันนี้นะครับแม่ครัวกองถ่ายแม่ครัวกองถ่าย ตามติดชีวิตแม่ครัวกองถ่าย
โอ้ถ้ากูทำจริงอีเบลก็ตกงาน
เอ้ย จริงๆซอสทุกคนเอื้อแนะนำให้เอาไปผ่านความร้อน
ไม่ต้องไปผ่านความร้อน
จบ
เดี๋ยวความร้อนต้องผ่าน
เก็บเปล่า
อันนี้เป็นหนังไก่นะครับคล้ายๆ
เติมพริกได้นะถ้าใครอยากกินเผ็ด
อันนี้ใส่ชุดแล้วนะครับชุดเดิมนะครับวันนี้นะครับใส่ให้มันคุ้มหน่อยอีกสักครั้งนึงก็ยังดี ต่อไปชุดราตรีนะครับ อู้ ร้องไห้เหรอ
รวยมากรูปแบบจึ้งอันนี้เจ๊เดี๋ยวตั้งแต่งอีก
ยังไงก็ต้อง top 10อย่างต่ำไอ้มา top อะไร top 12
super
ในที่ interview แล้วนะครับตอนนี้
เหตุการณ์หรือเรื่องราวในชีวิตคุณที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสังคม
เอาแล้ว จริงๆอีกทีไม่ควรนะนี่ต้องเป็นเอ็มนี่เป็นไงล่ะ
ไว้เอาแล้ว
นี่โยชิก็ม่วงเอ็มก็ม่วงตอนนี้
เอ้าจบโยชิตาย เรียนที่ไหนเนี่ย เหมือนยังโอ
ไป
คือด้วยความที่คอนเซ็ปต์เวทีนี้นะคะ The Future is Yours เนี่ยแล้วเราไปฟังคอนเซ็ปต์มาแล้วมันค่อนข้างที่จะตรงกับเราเพราะว่าเขาไม่ต้องการแค่คนสวยคนงามรูปร่างดีแต่เขาเพิ่มถึงความสามารถการพูดแล้วก็ มีความเป็นผู้นำด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่กะทิรู้สึกว่าอันนี้คือใช่นะความเป็นตัวตนของตัวเองอะค่ะ
ตอนนี้เราก็มาออกนอกสถานที่นะครับ มั่นประกวดที่ฟ้าก็จะมั่นหน่อยก็มีคนจับกระโปรงให้
แบบเราอยากถ่ายแบบพวกตลาดพวกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันคือความเป็นกรุงเทพแบบ
ความชุมชนของจริง ไม่ต้องไปแบบว่าให้มันสวยหรูแต่สุดท้ายแล้วว่านางงามมันมีทุกบริบทเว้ย คนที่มาด้วยก็งง อะไรอะเอา
ตอนนี้กำลังจะไปถ่ายความสามารถพิเศษ
ใช่
รถสามารถขนได้ทุกอย่างจริง
ๆข้างหลังมีทั้งห่วงทั้งคน
เต็มไปหมดงงมากรอดู
มาดูกันนะคะว่าทำอะไร
ตอนนี้อยู่ใต้สะพานพระราม 4นะจ๊ะ นี่คือ location ของเรา อ่ะดีๆเด้อ ประกอบแล้วเอาแล้ว สูงมา ต่อเสร็จแล้ว
อันนี้ก็คือเหมือนเขามีการต่อผิดนิดหน่อย แล้วก็พอเขามาเขาบอกว่าต้องมีการแก้ครั้งที่15แล้ว ทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองอุ้ย ให้ดีที่สุดเป็นไงกะทิดีไหม
เป็นนางงามแล้วก็ต้องมาเป็น คนก่อด้วย อยากเล่นเอง
อยากเล่นเองก็ต้องทำเอง
ทำเอง
สู้นะทุกคน ใกล้แล้วปล่อยน้ำสู้ๆนะ เอาแล้วเอาแล้วชีเริ่มแล้ว อันนี้ก็คือความน้อยพิเศษของกะทิที่ชีไม่ได้ทำมานานมาก ต้องมารอดูว่าได้ไหม
ซ้ายซ้ายต่ำใช่นั่นแหละ
มาละมาละโดนละ
เราโดนละชีมาละชีมาละ
โดนอะไรหรอ
โดนละมดกัด
แล้วคราวนี้ลองไป
อู้ย
มองไหล่อย่างเดียว มองไหล่ซ้ายอย่างเดียว ไปเลยลอย เอาหลังเติ้งขวาเติ้ง
เก็บไกลๆด้วยนะพี่นะ
โห
ลาก ใช่ไหม ขึ้นไปล็อก ปึ๊บแล้วปาด ใช่ปาดหลังแขน
กะทิมึงทำได้ไหมเนี่ย
เหมือนจะไม่
ต้องหมุน
คราวนี้ ล็อกขาบนไว้เอาตัวกลับไปหน้านี้ ใช่
ดีกลางแขนแล้วสวย กลางนิ่ง
ใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมาก แต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ผิวอีโกเวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็ก เพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็ก สารบำรุงมาจากดอกไม้ 6 ชนิดที่สำคัญ ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใสหนึ่งระดับ 1 หลอด 219 บาท SPF 50 PA บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลา และที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า
นะครับผลออกมาแล้วนะครับ ก็ตอนแรกเราคิดว่าก็น่าจะอยากให้น้องกะทิไปเข้ารอบไปพูดสักหน่อยนึงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็กะทิไม่ได้ผ่านรอบคัดเลือกในรอบแรกนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ฝากกำลังใจให้น้องกะทิต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ จะมีคลิปนางงามเวทีไหนอีก หรือว่าเบื้องหลังนางงามอะไรอีกก็เดี๋ยวมาลุ้นกันปีนี้ก็อดทำทิฟฟานี่นะครับ ก็ตามนั้นทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้บ๊ายบาย